ตลอนทัวร์มาถึงมศวประสานมิตรครับ เข้ามาจากทางเพชรบุรีครับ เพชรบุรีทางด้านนี้ เข้ามาก็ลงลานจอดลงมาเลย แล้วก็เดินโผล่ขึ้นมาที่ อาคารนวัตกรรมศาสตราจารย์ดรสาโรจน์บัวศรีนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาสำรวจพื้นที่แล้วกันนะครับ อันนี้คือศรีนครินทรวิโรฒครับพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ วันนี้ตลอนทัวร์มามหาวิทยาลัยครับ วันก่อนไปสนามกอล์ฟ มาสำรวจพื้นที่ อยู่หน้าอาคารนวัตกรรมศาสตราจารย์ดรสาโรจน์บัวศรีครับ มา standby งานครับผมเลยถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะครับ ไม่ได้เรียนกับเขาหรอกมหาวิทยาลัย เข้ามาสัมผัส งงเหมือนกันนะครับมาตรงนี้ที่จอดรถ ต้องมุดลงใต้อาคารนะครับที่จอดรถ เข้าทางสุขุมวิทยี่สิบสามก็ได้นะครับทางอโศกสุขุมวิทยี่สิบเอ็ดก็ได้แล้วก็ทางเพชรบุรีด้านนี้นะครับ ตรงธนาคารเกียรตินาคินตรงนี้นะครับตรงเข้ามาก็จะมุดลงอาคารจอดรถใต้ดินเลย ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง พอดีมา standby อยู่ที่นี่นะครับน่าจะสักสองชั่วโมง ตรงนี้คือสนามกีฬาสนามฟุตบอลครับด้านนี้ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟธนาคารอาคารตรงนี้นะครับฝั่งนี้ฝั่งอโศกครับฝั่งนี้อยู่ด้านหลังแกรมมี่ครับ อยู่ด้านหลังตึกแกรมมี่ฝั่งนี้คือถนนอโศกแล้วก็ถนนเพชรบุรีครับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒตรง เข้าทางเพชรบุรีก็ได้เข้าทางอโศกก็ได้ครับงงกับหาที่จอดรถอยู่ครับ เดี๋ยวมาเดินสำรวจหน่อยว่ามีอะไรน่าสนใจ ด้านโน้นก็จะเป็นทางออกเพชรบุรีครับ ที่เห็นรถวิ่งอยู่ข้างหน้าคือทางออกตรงเพชรบุรีนะครับนะครับด้านโน้น ศรีนครินทรวิโรฒ University ตรงนั้นก็จะเป็นสนามกีฬาครับ สนามฟุตบอล คณะสังคมศาสตร์ครับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้จะมีร้านกาแฟด้วยนะครับ นี่ร้านกาแฟชื่อดังอยู่ตรงนี้ ทางออกถนนเพชรบุรีครับตรงนี้ เดินดูมุมนี้นะครับด้านถนนเพชรบุรีนะครับ ด้านถนนเพชรบุรีฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวลองใช้โหมด Portrait Mode ดูครับว่าคนเยอะๆแบบนี้จะช่วยได้ไหมคนเยอะ แล้วถ่ายโหมดนี้ดูว่ามันจะ work ไหม จะช่วย หน้าผมมันจะชัดไหม background มันจะเบลอไหม มาดูฝั่งถนนเพชรบุรีครับว่ามันออกไปยังไงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ถนนเพชรบุรีครับผม คืออาคารเกียรตินาคิน ฝั่งตรงข้ามคืออาคารเกียรตินาคิน ธนาคารเกียรตินาคิน ศรีนครินทรวิโรฒครับ ครั้งแรกที่เขามาเยี่ยมชมครับผมบรรยากาศ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับฝั่งถนนเพชรบุรีนะครับฝั่งนี้ ด้านนี้คือถนนเพชรบุรีที่รถวิ่งไป มีซ้อมรับปริญญากันนะครับเด็กๆมาถ่ายรูปกันอยู่ มีนักศึกษาถ่ายรูป ก็แสดงว่าจะมีการรับปริญญานะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในหน่อยนะครับ เข้าได้ทั้งสองด้านนะครับทั้งด้านถนนเพชรบุรีพอเข้าจากเพชรบุรีเข้ามาปุ๊บก็จะตรงลงรางจอดเลยนะครับ นี่เข้าทางจากอโศกนะครับ มาเดินสำรวจพื้นที่หนะครับครั้งแรกที่เข้ามาในนี้ มีการซ้อมรับปริญญากันอยู่นะครับเห็นนักศึกษาใส่ชุดคุยแล้วก็เดินถ่ายรูปกันเต็มเลยครับ ฝั่งนี้คือคณะศึกษาศาสตร์ครับ Faculty of Education คณะศึกษาศาสตร์ตึกนี้นะครับ เรามาเดินชมบรรยากาศในมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับผม ตรงนี้คือสนามฟุตบอลสนาม ด้านหน้าครับ เอ่อครั้งแรกก็ตื่นตาตื่นใจนะครับงงกับการหาที่จอดรถครับหาที่จอดรถลำบากมาก ต้องมุดลงใต้ตึกแล้วมาโผล่อีกฝั่งหนึ่งครับ โอเคนะครับเพื่อนๆมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนชม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะจะตลอนทัวร์ไปที่ไหนโอเคครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ